อืมอ๋อเดี๋ยวนี้เขาไม่เขียนเบอร์นะเขียนเอออย่างนี้ก็ดีนะจะได้ไม่หลง First
นี่สำหรับเราเหรอที่มีชื่อเกียร์ด้วย
ถูกต้องครับ นี่ถ้าถ้าถ้าไม่มีคำว่าเกียร์เนี่ยผมซื้อ Fender มาแล้วนะ อืม
อย่าให้มันทำร้ายกันไปมากกว่านี้เลย
ร้านร้านที่ร้านใกล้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 ๆร้าน
ครับ
มันชื่อร้านอะไรอ่ะเพราะว่านาตุ๊กไม่เคยเห็นแต่ว่าเห็นเทียบอกว่าเปิดมาหลายปีแล้วเหมือนกันเนี่ย
เอ่อร้านขายเครื่องดนตรีใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
มันคือร้านห้างกีฬามิวสิกครับ
เหรอ
ครับ รุ่นรุ่นพ่อเขาทำตอนนั้นนะมีห้องเดียว
อ่า
เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยแกแกเลิกพอพอแกเกษียณตัวเองนะฮะก็ให้ลูกสาวมาทำต่อเขาก็เลยขยายต่อเป็นสองห้อง
ครับ อ๋อครับ
เพราะว่าลูกค้าเริ่มเยอะขึ้น
อ่า
อืมมันมันมันอย่างนี้ครับ แกผมผมเป็นนักกีตาร์นะครับ เพราะว่ากีตาร์แบบไอ้ไอ้มีแกมีแต่ต้นกับกลางล่าง
อ่า
ระดับกลางบนกับบนเลยเนี่ยไม่มีขาย
อ่าก็ไม่ก็ธรรมดาธรรมดาเพราะว่าเพราะว่าก็มันมันมันหมดยุคสลาวุธไปแล้วนี่
ฮะ อ่า ครับแต่แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ไอ้ที่เด็ดคือพวกอุปกรณ์นะครับแอมเอฟเฟกต์ต่างๆ
ดี ดีใช่ไหม
สายเอ่อแม็กสายสัญญาณ
เออดีใช่ไหม
ดีครับ แล้วแล้วราคาดีมากด้วยครับ
เออก็ดี ดีดีดี
ดีกว่ากรุงเทพอีกฮะ
เอ้ยดีดิไม่อีกหน่อยจะได้ไม่ต้องไปไม่ต้องซื้อมาจากเชียงใหม่
ผม สั่ง
เพราะว่าที่น้ามาน้ามานี่ก็น้าก็ต้องเตรียมสายอะไรมาด้วย
ครับ ถูกครับขายถูกฮะเพราะว่าได้ราคาได้ราคากรุงเทพแล้วก็ที่บอกว่าถูกกว่าเนี่ยเพราะเราไม่ต้องขึ้นรถไปซื้อเอง
ดี แล้วมัน
เจ๋งฮะ เจ๋ง
แล้วสรุปแล้วมันใกล้กรุงเทพด้วยเนาะ
ใช่ครับ ถูกฮะ แล้วคือที่ที่ตลกคือแกเล่นดนตรีไม่เป็น เล่นกีตาร์ไม่เป็น แต่เปลี่ยนสายให้ลูกค้าได้ตั้งสายได้เพราะว่าใช้เครื่องตั้งสาย
ไอ้ยา
แล้วก็แถมแถมรู้ดีกว่านักดนตรีบางคนนะครับถามอุปกรณ์ตัวนี้บอกชื่อไปอ๋อเอาไหมเดี๋ยวพี่สั่งให้พระเจ้ารู้จักด้วยเหรอ
เออ เออ เออไอ้ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้เจ๋งมากครับ
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงตรงนี้ได้
ครับ เออ